ขอเจริญพร กับคณะศรัทธา ปอออกไม่ออก คณะศรัทธาวัดน้ำล้อม ของเฮากูหลังคาเงินกูกูกูคน พร้อมเลยไปยังคณะศรัทธาต่างจองพี่น้องต่างบ้าน บ้านใกล้เมืองเคียงในตำบลเกาะคาเขตสองของเฮานี่ เนื่องโดยวันนี้ เป็นวันที่ ยี่สิบสามมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด จึงเป็นงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุของทางวัดผีล้อมของทางวัดน้ำล้อมของเฮาที่นี่ ในกาลวันนี้ลำดับ วิธีกรรมวิธีการทางศาสนา จะได้เริ่มอาหารจากกรรมนี้ก็มีวิธีการบวงสรวงเทวดาอารักษ์เทวัดเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษา ยังวัดน้ำรอบที่นี่จะได้บวงสรวงบอกกล่าวเทวบุตรเทวดา ปกปักรักษายังถาดเจ้า วัดน้ำล้อมที่เขาได้บูรณะปฏิสังขรณ์อาจจะได้แก้มเลี่ยมเจ้าป่อสุภะเจ้าป่อเจ้าวัดอาหักรักษายังถาดจุตนจุวลาองค์องค์และก็จะได้ทำให้เป็นสิริมังคละ สิริมงคลก่อนที่เขาจะได้เริ่มพิธีการทางศาสนา เวลาเก้าโมงครึ่ง เป็นต้นไปเราจะได้เริ่มพิธีการทางศาสนาในการทำบุญกินทานในการไหว้พระฮับศีลพร้อมโดยยังการ เจริญพุทธมนต์อบรมสมโภช ยัง พระธาตุเจดีย์ของจังหวัดน้ำล้อมพร้อมโดยยังจะได้สู่โหราชตาหลวงเพื่อพระนาชทานปอออกไม่ออกทางบ้านน้ำล้อมของเฮาที่ดีพร้อมโดยยังศรัทธาที่ได้มาร่วมการร่วมงาน อาที่จะได้สู่ชะตาหลวงพร้อมพร้อมกันอาจจะนั้นแล้ว คณะศรัทธาปอออกไม่ออกของทางบ้านน้ำล้อมของเฮาทางบ้านน้ำล้อม กูหลังคาเงินกูคูกูคนวันนี้จึงเป็นวันสำคัญแห่งวันหนึ่งของทางบ้านเฮาจากนั้นแล้วคณะศรัทธากินข้าวน้ำจำข้าวง่ายเสร็จเอาก็มาพร้อมกันที่ตั้งวัดตั้งวา บอกแห่งจับ ออกจากกรรมหนึ่งก็จะได้เริ่มพิธีการบวงสรวง จากนั้นแล้วคณะศรัทธาที่จะได้ร่วมกันยังพิธีบวงสรวงเทวดาอาหักอาตีกรรมหรือว่าการแกมเรียก เจ้าป่อสุภาพพร้อมโดยนางอาหักรักษาวัดวาอารามน้ำล้อมก็จะได้เริ่มขึ้นประมาณสัก สักกรรมหนึ่งสักนิดใจเดียวอาจจะนั่งคณะศรัทธาอาที่อยู่ตามบ้านตามจองขอเชื่อเชิญเจริญพรได้นะครับมือพร้อมโดยยังคณะหน่อยป้อนนางลำ อาเตรียมความพร้อมที่เราจะได้ทอดถวายเทวดาอาหักที่วัดในวาที่ปกปักรักษา อายังวัดน้ำล้อมของเราที่นี่ก็จะได้เป็นสิริมังคละสิริมงคล อากับตนกับตัว จากนั้นแล้วคณะศรัทธาญาติเจ้าทั้งหลาย ในขณะนี้ ก็จะได้เตรียมความพร้อมจะได้เริ่มพิธีการบวงสรวงคณะศรัทธาขอเรียกจากที่ตั้งบ้านตั้งจองเพื่อเชิญเจริญพรตั้งวัดตั้งวานะครับเด้อ
น้ององค์น้ำต้องปล่อยไว้นั่นแหละ
การให้หอม
บ่ฮู้เจ้า
น้ำส้มปล่อยที่จะได้ส่งน้ำพระธาตุให้หอมถึงหน้าโขงจะตาบนพระวิหารหลวงนะครับดื้อ แล้วก็การใส่ขันดอกขันดวงใส่ขันแก้วทั้งสาม ใส่ขันดอกปิยธาตุเอาใส่ที่หน้าพระธาตุ หน้า พระธาตุท่านที่ทางวัดก็ได้จัดไว้คณะศรัทธาได้ใส่ขันดอกบูชา ยังองค์พระธาตุเจ้าเจดีย์ ในกาละวันนี้แต่น้ำส้มปล่อยเราจะได้โอกาสบูชาน้ำส้มปล่อยนั่นเอามาให้มาหอมกันบนพระวิหารนะครับเด้อ ขันเกี่ยวทั้งสามพร้อมโดยยังขันปุจจาธาตุขันศีลใส่ที่หน้าพระธาตุนะครับดื้อ แล้วก็น้ำข้าวจีสมปอยให้หอมกันด้วยพระวิหาร
เราทดสอบ อ่าลำดับต่อไปเราจะได้ทำพิธีถวายเครื่องสักการะปูจาบวงสรวง